จากเด็กขายหนังสือสู่ผู้ก่อตั้งอาณาจักรชาเขียว เขาคือคุณตัน ภาสกรนที ผู้ก่อตั้งโออิชิและอิชิตัน สองอาณาจักรชาเขียวที่คนไทยคุ้นเคยกันอย่างดี จากเด็กที่ชีวิตเริ่มต้นจากการไม่มีอะไร และเคยทำธุรกิจที่มีหนี้สินติดตัวมหาศาล คุณตันก้าวสู่การเป็นผู้ปลุกปั้น ทั้งสองอาณาจักรชาเขียวได้อย่างไร ผม showearth จะมาเล่าให้ฟังครับ
A few moments later.
1. สมัยเด็กคุณตันเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเขาชอบมากๆ นั่นคือการออกไปทำงาน โดยในสมัยเรียนคุณตันก็ทำงานไปด้วย ทั้งเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารและล้างจาน หลังเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คุณตันลาออกจากโรงเรียน และเริ่มทำงานชิ้นแรกคือการเป็นพนักงานแบกของ ซึ่งได้ค่าแรง 700 บาทต่อเดือน 2. หลังจากทำไปสักระยะจนเก็บเงินได้ ก็ตัดสินใจลาออกเพื่อออกไปทำธุรกิจเอง โดยเริ่มจากการเปิดขายแผงหนังสือพิมพ์ และนิตยสารเล็กๆ เคล็ดลับของคุณตันนั่นก็คือ จะชอบสังเกตว่าลูกค้าคนไหนชอบหนังสือเล่มไหน และจะจำชื่อลูกค้าได้แทบทุกคน ทำให้ลูกค้าประทับใจในการบริการอย่างมาก ทำให้เริ่มขายธุรกิจจากแผงขายหนังสือ ไปยังธุรกิจร้านขนม ร้านกาแฟ และร้านอาหาร 3. เมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจไทยในปี 2540 ธุรกิจทั้งหมดที่สร้างขึ้นมาก็เริ่มประสบปัญหา จากที่เคยกู้ธนาคารมาลงทุน ต้องหันไปกู้เงินนอกระบบ ซึ่งตามมาด้วยภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้นกว่าเดิมมากๆ สุดท้ายก็รับภาระหนี้ไม่ไหว จนต้องเจรจากับเจ้าหนี้ และขายสินทรัพย์ทุกอย่างเพื่อเอามาใช้หนี้กว่า100 ล้านบาท หลังจากนั้นคุณตันก็มองหาลู่ทางในการทำธุรกิจใหม่อีกครั้ง โดยเริ่มจากการทำธุรกิจร้านถ่ายรูปแต่งงานในกรุงเทพ ซึ่งคราวนี้ถือว่าไปได้ดี ถึงขนาดที่คุณตันสามารถหาเงินมาใช้หนี้ที่เหลืออยู่ได้ทั้งหมด 4 หลังจากปลดหนี้จนหมด คุณตันได้เริ่มปั้นแบรนด์โออิชิ ซึ่งเปิดตัวในพ.ศ. 2542 ซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น แบบบุฟเฟ่แห่งแรกในเมืองไทย ธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไปด้วยได้ดี ทำให้คุณตันตัดสินใจใช้ชื่อแบรนด์ว่าโออิชิ มาต่อยอดขยายธุรกิจเข้าสู่เครื่องดื่มชาเขียว โดยใช้ชื่อว่าโออิชิกรีนที แบรนด์ชาเขียวพร้อมดื่มที่เรารู้จักกัน ความสำเร็จของโออิชิทำให้บริษัทเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พ.ศ. 2547 ซึ่งมีมูลค่าบริษัทวันแรกประมาณ 3,500 ล้านบาท การเติบโตของโออิชิทำให้กลุ่มไทยเบฟของคุณเจริญสิริภักดีเข้ามาซื้อหุ้นต่อจากคุณตัน 5 หลังจากนั้นไม่นานคุณตันได้ลาออกจากตำแหน่งผู้บริหารโออิชิและมาจัดตั้งบริษัทใหม่ ชื่อว่าบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัด ปัจจุบันคุณตันคือผู้ถือหุ้นใหญ่สุดของบริษัทอิชิตันกรุ๊ปโดยถืออยู่จำนวน 587.6 ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่าปัจจุบันรวมกันกว่า 6,000 ล้านบาท เรื่องราวของคุณตันสอนให้รู้ว่า ถ้าให้มองย้อนกลับไปก็น่าจะเปรียบได้กับการผจญภัยที่ผ่านทั้งอุปสรรค และลิ้มรสความสำเร็จมาแล้ว ชีวิตของเขาที่เริ่มต้นไม่สวยหรู ไม่ได้หมายความว่าจะสร้างความสำเร็จขึ้นมาไม่ได้ และทุกการตัดสินใจของเขา ก็น่าจะเป็นตัวอย่างให้เราเรียนรู้ได้หลายอย่าง ทั้งการตัดสินใจขายธุรกิจให้กับกลุ่มไทยเบฟแล้วเริ่มมาสร้างแบรนด์ใหม่ชื่อในนามว่าอิชิตัน รวมไปถึงต้องมาต่อสู้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ที่สร้างมากับมือ แต่ในวันนี้เป็นคู่แข่งกัน ไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร ชีวิตของคุณตันมีหลายเรื่องให้เราเรียนรู้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ ถ้าเราเชื่อว่าชีวิตเราไม่ตัน ในที่สุดเราก็จะไม่ตันเหมือนคุณตันในวันนี้ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะให้ข้อคิดและเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคนนะครับ และอย่าลืมส่งต่อเรื่องเล่ากำลังใจดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก และสุดท้ายถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ wristband Don't waste your time หรือแปลว่าอย่าให้เวลาสูญเปล่า ที่เป็นเหมือนนาฬิกาช่วยเตือนสติตัวเรา ว่าเวลานั้นมีคุณค่ามากแค่ไหน รายละเอียดอยู่ที่หน้า Facebook ของเอิร์ธนะครับ ผม showearth ยศธร สวัสดีครับ